ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์ไว้แบบนี้ว่าในสัปดาห์หน้านะครับ ในเรื่องของการงานนะครับจะดำเนินไปได้อย่างดี นะครับ ดีในข้อที่หนึ่งหมายความว่า ติดต่อประสานงานใดๆก็ตามสำหรับชาวลัคนาราศีกัน นะครับ มีคนเข้ามาสนับสนุน มีคนเข้ามาเกื้อหนุนตลอด มีดาวไปทำมุมตีโกนกับชาวลัคนาราศีกันถึงสี่ดวง และหนึ่งในนั้นก็เป็นดาวพุธด้วยที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกันที่ไปตีโกนถึงชาวลัคนาราศีกันและไปอยู่กับดาวอาทิตย์อยู่กับดาวพฤหัสอยู่กับดาวเสาร์ นั่นหมายความว่าคุณจะมีเอ่อเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจต่างๆในเรื่องของงานอย่างมากมายในสัปดาห์หน้านี้ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแรงบันดาลใจตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกันนั้น นะครับ คุณจะหยิบยกเอามาทยอยทำให้พบกับความสำเร็จได้ไม่ยาก ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้ผมก็ยังย้ำว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นมันไปดีเอาในช่วง ปลายปลายสัปดาห์ไปแล้ว ก็คือช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเงิน เปิดมาในช่วงวันจันทร์และอังคาร โดยเฉพาะวันอังคารเป็นวันที่ดีมากในการที่คุณจะติดต่อประสานงานที่ สำคัญสำคัญของคุณนะครับ วันอังคารวันพุธ วันพฤหัสอาจจะมีการเดินทางติดต่อประสานงานช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ พอเข้าวันศุกร์วันเสาร์ก็แฮปปี้ขึ้นในเรื่องของงาน
อย่างไรก็ดีครับในเรื่องของการเงินมาดีเอาในปลายสัปดาห์แล้วส่วนช่วงต้นๆสัปดาห์ถึงกลางๆสัปดาห์ ก็ยังคงจะมีรายจ่ายจุกจิกทำให้คุณหงุดหงิดและไม่แฮปปี้อยู่บ้าง เป็นรายจ่ายที่บางทีตัวคุณเองก็ control ไม่ได้เลยนี่คือชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเรื่องของสัมพันธภาพนั้นต้องบอกว่า ช่วงครึ่งสัปดาห์แรกนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัส ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองก็จะ เอาใจใส่กันได้ด้วยดี แต่มันมีข้อแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับพอมาถึงช่วงไปปลายสัปดาห์ ช่วงวันศุกร์วันเสาร์อะไรประมาณนี้ครับ จู่ๆก็มีเรื่องให้หงุดหงิดกันขึ้นมาซะเฉยๆ เป็นเรื่องขี้ขี้หมูราขี้หมาแห้งแต่ก็อย่าไปเขาเรียกว่า อย่าไปปล่อยปละละเลยนะครับอะไรที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ขอให้เคลียร์ ช่วงศุกร์เสาร์จะมีปากเสียงจุกจิกเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่อง แต่ก็มาเป็นประเด็นทำให้คุณกับแฟนคุณนั้นมีความขัดแย้งกันขึ้นมาเฉยๆ นี่แหละครับที่ซินแสหมิงอยากจะบอกว่าต้องใจเย็นนิดหนึ่ง ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับในสัปดาห์หน้านี้เหมือนกับความรักยังไม่ค่อยลงตัวนะฮะ ว่าจะคบหากับใครจะอะไรกับใครมันยังปักใจแน่นอนกับใครไม่ได้ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็ขอให้โชคดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล